ประสบการณ์ในการเรียนที่มสธ รู้สึกว่าทำให้เราได้องค์ความรู้ต่างๆ ในแต่ละเรื่องที่อาจารย์มอบให้ ทำให้เข้าใจ ว่าการทำงานและการเรียนสามารถนำมาประยุกต์การใช้งานร่วมกันได้จริง องค์ความรู้ที่มสธได้สอนไว้ สามารถที่จะนำมาสอดคล้องในแต่ละเนื้อหาแต่ละบท เพื่อทำให้เราเข้าใจและประยุกต์การใช้งานได้จริง สำหรับการทำวิทยานิพนธ์นี้ ผมได้นำวิทยากล มาใช้กับงานจริง ซึ่งทำให้เห็นปัญหาของการทำงาน และสามารถนำมาแก้ไขกับระบบงานจริงที่เกิดขึ้นได้ ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูอาจารย์ทุกท่านที่ช่วยอบรมสั่งสอนทำให้สามารถ ดำเนินการได้อย่างลุล่วงและประสบความสำเร็จครับ